โปสาพายุกวันดาโนเนปิมานันทันตาปิปี ลงอายุ30 30ตุสียังสุไล ยังเต็มยังตึงตึงกันลงเนเกาจันเกาดันมาเหนื่อย ติ้งยังวังเสียดุไล ว่าปุไอยังลงตาเปว ณ บ้านตระกูลหยอย วันแรกของการไปเรียน เฮ้ย 7:30แล้วนี่หว่า ไปเลยไม่ทันละมั้งนอนต่อดีกว่า จอยตื่นยังลูก ยังไม่ตื่นครับมามี เอ้ายังไม่ตื่นเลยตอบได้ไงนะฮะ เออวะชิบหายแล้วไงกูไม่ต้องมาทำเป็นเงียบมาแต่งตัวไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ ครับณโรงรถ จะไปเรียนยังไงดีล่ะเนี่ยวันแรกเนี่ย ขับคันไหนไปดีนะหลายคันเกิน อ๋อคันนี้ละกัน เฮ้ย
เฮ้ยมึงเกนักเหรอไม่เห็นเก่งเหมือนปากเลยว่ะ
นักเลงตีกันแต่เช้าเลยเหรอไม่ดีไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเก่งจริงก็ตัวกันสิวะ
มึงเอายาอมหน่อยไหมเฮ้ย
เออจะว่าเป็นหน้าคุ้นๆจังแฮะ
นั่นคุณจ่อยนี่ช่วยผมด้วย เฮ้ยนี่มึงรู้จักกับมันเหรอ
เฮ้ยนวัดกูไอ้สัตว์
สู้เขาครับ
ลำบากกูอีกทีนี้ เขาเป็นเพื่อนรักผมเองแหละครับ
ฮะ คุณจ่อยเพื่อนรัก
แต่ถ้าเขาสร้างปัญหาให้กับพวกพี่ๆแล้วก็เขาต้องรับผิดชอบนะครับ
เจ้ย
ไปก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยคุณสมดุย
เพื่อนผมกลับมาช่วยผมชัวร์
เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไปโรงเรียนนะครับยังไม่ทันดูอาจารย์สมศรีตีก่อนนะ มึงมาเลยโง่
นี่มึงเจ็บคอใช่ไหมเนี่ยเสียงเปลี่ยน
ใช่กูเจ็บคอมึงเอาไม่คุยไหนเนี่ย
ไอ้อมกูให้ โรงเรียนสวนเก๊กควยวิทยา
ดู
ดิเฮีย
ตลาด
ดูเฮียทำไมนั่งคนเดียว ดูเฮียทำไมนั่งคนเดียว ไม่ก็จะเอา
เอ้าคุณสมหยอยมาแล้วเหรอครับยังมั้งครับเฮ้ยผมล้อเล่นนะ
แล้วคุณสมหยอยล่ะครับ
ถามทำไมเล่าเห็นผมตัวติดกันหรือไง โอ้พูดถึงก็มาพอดีเลยแฮะ
พวกคุณมองหน้าอย่างนี้อยากมีเรื่องเหรอครับ
ครับผมยังไม่ทำนานแล้ว
จิทำไมเสียงไม่เท่าตัววะเจ็บคอบ้างไหมเนี่ยวันนี้คุณโชคดีไปนะผมยังไม่อยากมีตอนนี้ ทำแล้วทำไมไม่รู้ คุณทิ้งผมได้ลงคอได้ไง
พวกมันเยอะคุณจะตีมันยังไงให้ได้
ถ้าคุณช่วยผมนะป่านนี้ก็ชนะมานานแล้ว
ความมั่นใจมาจากไหนวะเนี่ย
สมดุยจ้ะ น้าไม่โดนอะไรมาดิจ้ะเขาไม่ได้ห่วงนะมาเดี๋ยวเขาคอยดูแลให้เอาเวลาไปดูแลหน้าตัวเองก่อนเถอะ เฮ้ย สมดุยเขาเป็นห่วงหน้าเราขนาดนี้เลยเหรอขอบคุณมากนะ
เอาไปชดไอ้ควาย
พบตัวลูกชายของดรสมหยอยแล้วครับ แล้วพาตัวไม่ได้
รับทราบครับหัวหน้า เสร็จกูแน่
มาสเปนเหรอครับ
แย่แล้วมีก็เห็นอย่างนี้ต้องจัดการข้อ
ปะช่วยมีเสียงเอฟเฟกต์
ขอซะเถอะ
ไว้มาโม
อินเดีย ชิบหาย
เฮ้ย
หูแตกพอดีกู
เฮ้ย คุณเป็นใครฟะ
อยากรู้ก็ทำให้กูบอกได้สิวะ
ได้เลย
Come on
โปรดติดตามตอนต่อไปให้เสียประธานให้โดยAKIRA172 STUDIO
ผมเอยผมเรา ลาอิน โลไอลาอิน เราอิน กงบัง เอตาเตาเกนโยอิมดาวยานางโมเห็นโอวัง สายังเยาอิมเบ ยาเดมาดมผม หน่อย ยงเกลเมโกยโกยโกเอลไมเทง ยาเรนังเดมาเรโมเตง อาเรได ยาอินไมเกเดง ยาวยาว โอวาโกโมวาบัง โอ ยาวโจ นกยง เวโอเสียงมาเรโมนาโยดงสังคมน้ำนองอีเกม นองกาม